สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยนางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมการมอบนโยบายไม่รับของขวัญและรับของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy และประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการว่าด้วยการปฏิวัติตามแผนปฏิบัติการว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ การบริหารจัดการคดี และการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ หนึ่ง สำหรับผู้บังคับบัญชา โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการมอบนโยบาย และนางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ กรุงเทพมหานครสิบตำรวจเอกสุวิทย์
สิบตำรวจ
กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ลงพื้นที่ส่งเสริมสวัสดิการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ นำที่ดินหรือพื้นที่ว่างเปล่า ให้ลูกจ้างใช้ประโยชน์เพื่อทำการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ นำไปแลกเปลี่ยนแบ่งปันกัน และนำกลับไปบริโภคในครัวเรือน หรือสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ในครัวเรือน ณ บริษัท สเต็ปไวส์ เอ็นเนอร์ยี่ แมเนจเมนท์ จำกัด อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง นางวรรณดา กวดกิจการ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมโครงการ สัมมนาวิธีการรายงานข้อมูลการใช้พลังงานผ่านระบบฐานข้อมูล อี รีพอร์ต เอ็นเนอร์จี้ และการสร้างจิตสำนึกในการลดการใช้พลังงาน โดยมี นายกองเอกอดุลย์ ชูทอง ปลัดจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมกาบบัว ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดพัทลุง ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดพัทลุง และนายอำเภอ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และติดตามสถานการณ์ที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดพัทลุง โดยมีนางนิสากร วิศิษฏ์สรอรรถ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมกาบบัว ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดพัทลุง นางสาวอติกาญจน์ จุลนันโท นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และสามารถนำไปถ่ายทอดให้แก่สถานประกอบกิจการ ลูกจ้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปในทิศทางเดียวกันผ่านระบบโปรแกรมซูมมีตติ้ง วันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วย สิบตำรวจเอกสุวิทย์ กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการมอบนโยบาย โดยนายบุญชอบ สุนทรมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน และการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับฟังแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ประจำจังหวัดพัทลุงครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารือข้อราชการและบูรณาการปฏิบัติราชการร่วมกันในสังกัดกระทรวงแรงงาน โดยมีจ่าสิบเอกปรีชา จันทศรี แรงงานจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง นางสาวอติกาญจน์ จุลนันโท นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพัทลุง ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ด้านการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ได้รายงานผลการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ที่ประชุมทราบ โดยมีนายกองเอกอดุลชูทอง ปลัดจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมกาบบัวชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดพัทลุง วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้นางวราภรณ์ สังผุด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดำเนินการจัดการประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้ ร้อยหกสิบหก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกำหนดแผนงานมาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย และประสานความร่วมมือในรูปแบบประชารัฐ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนส่งเสริมและรณรงค์เพื่อให้เกิดจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการทำงานให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป โดยมีนายก้องสกุลจันทราช รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในการประชุม ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการประชุมจำนวน สิบสี่ คน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง สิบตำรวจเอกสุวิทย์ กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับทราบสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนน โดยมีนายฉัตรชัยอุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมกาบบัวชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดพัทลุง ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ได้รายงานผลการขับเคลื่อนมาตรการองค์กร เพื่อความปลอดภัยทางถนนในสถานประกอบกิจการจังหวัดพัทลุงให้ที่ประชุมทราบ พร้อมทั้งผลการดำเนินการลงพื้นที่มอบสติกเกอร์ องค์กรปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยทางถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการ จำนวน สิบสอง แห่ง ในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอรอุมา กุลวานิชชัยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยคณะทำงานได้ดำเนินการลงพื้นที่มอบสติกเกอร์ ให้แก่สถานประกอบกิจการจำนวน ห้า แห่งค่ะ นางสาวอติการ จุนนันโท นิติกรปฏิบัติการ และนางวันดีทองสง เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน เข้าส่งเสริมสถานประกอบกิจการ เพื่อดำเนินการโครงการโรงงานสีขาว และส่งเสริมความรู้ด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี เพื่อให้สถานประกอบกิจการนำไปใช้ในการบริหารกิจการ ณ บริษัทภูเก็ตบิลด์ จำกัด โครงการก่อสร้างโรงแรมดุสิตปริ๊นเซส พัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง ในรอบสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ให้บริการประชาชนในการอำนวยความสะดวกให้กับลูกจ้าง ให้ได้รับสิทธิที่ลูกจ้างได้ยื่นคำร้องครเจ็ด กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างจำนวน สอง ราย รวมเป็นเงินจำนวน สามหมื่นหกพัน บาท
สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน